สวัสดีครับ ผมสุเมธ มามาตย์หัวหน้าแผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ ตอนนี้เรามาว่ากันในส่วนของการ คำนวณนะฮะ โดยใช้ซอฟต์แวร์ เราจะสร้างแอปพลิเคชันมา 1 ตัวเพื่อที่จะ เลือกใช้อุปกรณ์ว่าอุปกรณ์ในแต่ละอย่างเนี่ยมันมี คุณลักษณะยังไง มันมีคุณสมบัติเป็นยังไง แล้วเราจะให้ตัวแอปพลิเคชันมันเป็นตัวคำนวณทั้งหมดนะฮะ ดังนั้นกระบวนการตอนนี้เราก็จะใช้ แอปพลิเคชันซึ่งสร้างได้ง่ายที่สุดก็คือ App Inventor มาเป็นตัว gen code ครั้งนี้ทั้งหมดนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไป gen code หรือรายละเอียดของกระบวนการนะฮะ เรามาดูก่อนว่าทำไมเราต้องมาสร้าง แอปพลิเคชันเพื่อที่จะเลือกอุปกรณ์นะฮะ การเลือกอุปกรณ์ในการติดตั้งพลังงาน สะอาดหรือโซลาร์เซลล์ตัวนี้ฮะนะครับ มันมีหลักการแล้วก็ 3 เหตุผลหลักๆนะครับ 1 ก็คือเพื่อการทดลองอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ 2 ก็คือประหยัดนะฮะในระยะยาวว่าเราต้องการประหยัดเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเพราะว่ากระบวนการในการติดตั้งหรือกระบวนการในการใช้อุปกรณ์พวกนี้ในตอนแรกราคาค่อนข้างสูงนะฮะต้องใช้ระยะเวลาในการคืนทุนนะฮะมันต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวอย่างน้อยก็ 2 ปีหรือ 3 ปีกว่าจะคุ้มทุนนะครับกับการลงทุนนะฮะ ก็คือตัวที่ 3 ก็คือจุดที่มีปัญหาเรื่องของ พลังงานนะครับอย่างเช่นบนเกาะหรือแปลงเกษตรอะไรประมาณนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะดึงไฟฟ้าจากการไฟฟ้าไปใช้งานได้นะฮะเราก็ต้องมีระบบของโซลาร์เซลล์มาเป็นตัวจัดการนะฮะเพราะฉะนั้น 3 ประเด็น 3 เรื่องเนี่ยมันก็จะเอาเรื่องของพลังงานสะอาดเข้าไปตอบโจทย์นะฮะ แล้วกระบวนการในการคำนวณเนี่ยฮะ เพื่อหาอะไรนะครับ1นะฮะ คำนวณเพื่อหาต้นทุนในการติดตั้งทั้งหมดนะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีกระบวนการในการคำนวณหาต้นทุน หาต้นตอของสิ่งที่เราจะเอาไปใช้เกิด ลงทุนเข้าไปเยอะๆนะฮะ เหมือนกับการปลูกบ้านนะฮะปลูกบ้าน1ไร่แต่คนอยู่2คนอย่างเงี้ยฮะ มันอาจจะไม่เหมาะสมไอ้นี่ก็เหมือนกันเราติดตั้ง 5K แต่การใช้งานจริงๆ300 วัตต์อย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะฮะมันใช้ได้จริงแต่ว่ามันไม่คุ้มทุนต่อการลงทุนนะฮะ ก็คือตัวที่2นะฮะผลตอบแทนนะครับที่เราจะได้รับว่าถ้าสมมุติว่าเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยผลตอบแทนมันเป็นยังไงนะฮะมันคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะ อย่างที่3นะฮะก็คือเพื่ออาชีพอันนี้ก็คือพวก solar rooftop ทั้งหลายที่ขายให้กับการไฟฟ้านะตัวนี้ก็สามารถคำนวณได้ว่าเรามีพื้นที่ขนาดเท่าไหร่เงินลงทุนขนาดเท่าไหร่และเราก็ไปสร้างระบบนะฮะเพื่อที่ขายไฟให้กับการไฟฟ้านะครับแต่กระบวนการขายไฟให้กับการไฟฟ้านั้นก็จะต้องขออนุญาตก่อนไม่ได้หมายความว่าเราสุ่ม4สุ่ม5แล้วก็มาสร้างเลยพอสร้างเลยโอกาสที่เราจะใช้ ไม่มีเลยเพราะตอนนี้กระบวนการในการขอเพื่อที่จะจ้ำไฟเป็นลักษณะของ solar rooftop นั้นทำได้ค่อนข้างยากนะครับ นี่คือ concept ทั้งหมดนะฮะดังนั้นเรามาดูก่อนว่ากระบวนการในการสร้างซอฟต์แวร์ของเรามีขั้นตอนยังไงนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับกระบวนการซอฟต์แวร์ของเราเนี่ย เราก็จะมีกระบวนการในการสร้างอยู่2ชุดนะครับชุดแรกก็คือผมที่ต่างว่าเป็นหลอดไฟแล้วกันนะครับผมยกตัวอย่างว่าเป็นหลอดไฟจริงๆแล้วมันเป็นอะไรก็ได้นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างตัวที่1ก็คือจำนวนของหลอดไฟและหลอดไฟกำลังกี่วัตต์และใช้กี่ชั่วโมงเครื่องใช้ไฟฟ้ากี่เครื่องแต่ละเครื่องกี่วัตต์หรือกำลังรวมแล้วมีกี่วัตต์ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นวันละกี่ชั่วโมงนี่คือต้นตอของปัญหา พอเราได้ต้นตอของปัญหาเสร็จแล้วเราก็จะมากดที่ปุ่มเริ่มคำนวณพอเริ่มคำนวณผลที่ได้คืออะไรฮะผลที่ได้คือกำลังวัตต์ต่อวันกำลังวัตต์ต่อวันที่เราใช้ไฟฟ้าและแผงโซลาร์เซลล์ว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเรานั้นใช้กี่วัตต์กับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่และอีกอย่างหนึ่งแบตเตอรี่ เราต้องการใช้แบตเตอรี่กี่แอมป์เราก็สามารถไปคำนวณเรื่องของอินเวอร์เตอร์ได้เรื่องของกระแสในการทำ solar charge ได้นี่คือระบบทั้งหมดที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับเสร็จแล้ว เมื่อเราได้ตัวเลขพวกนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะฮะเราก็จะเอา อัตรา ค่าที่เราจ่ายให้กับการไฟฟ้านะครับสมมุติว่าเราจ่ายให้การไฟฟ้า5 บาทเรากด5 บาทเริ่มคำนวณปั๊บเราจะมีรายจ่ายต่อวันวันละเท่าไหร่และรายจ่ายต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่นี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่เราจะสร้างซอฟต์แวร์นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการในการสร้างซอฟต์แวร์ครั้งนี้ผมเริ่มต้นจากศูนย์เลยก็คือเปิดโปรเจกต์เลยนะครับแล้วก็สร้างซอฟต์แวร์เริ่มต้นการเขียนตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงได้แอปพลิเคชัน1ตัวที่อยู่บนมือถือของเรา นะครับดังนั้น เปิดโปรแกรม App Inventor นะครับ แล้วเราก็ล็อกอินผ่าน Gmail ล็อกอินผ่าน Gmail นะฮะ แล้วก็ไป Start นะครับ Start New Project นะฮะ Device Solar กดโอเค มันก็จะมีหน้าต่างมือถืออยู่ 1 หน้าต่างนะครับ มีหน้าต่างมือถืออยู่ 1 หน้าต่างเป็นสกรีนแรกนะครับ ตัวแรกเลยใส่สี คอนเซปต์ก็คือ background สีเหลืองใส่สีเหลืองก่อน แล้วก็ตัวสกรีน1นี่ฮะให้ใส่ชื่อโปรแกรมคำนวณหาค่าอุปกรณ์มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัวข้างบนนะครับ มันเป็นลักษณะของ label เราก็จับ label มาวางเลยนะครับ จับ label มาวาง 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีโลโก้อาชีวะ 1 ตัวเอา Image มาใส่นะครับ เราปรับให้อยู่ตรงกลางนะครับ คลิกที่สกรีนแล้วปรับที่ Center นะครับ มันอยู่ตรงกลางแล้ว หลังจากนั้นไปที่ Layout นะครับ จับตารางมาใส่ Table วางชึกเข้าไปนะครับ เห็นตารางแล้วนะครับพอเห็นตารางปั๊บนะฮะคอลัมน์เท่าไหร่ row เท่าไหร่ คอลัมน์มีอยู่กี่คอลัมน์ดูรูปนะครับ 1 2 3 3 คอลัมน์นะครับ row ละ 1 2 3 4 5 6 ใส่เลย 3 คอลัมน์ 6 row เสร็จเรียบร้อย เราลองวางตรงกลางสักตัวหนึ่ง เราใช้เป็น Text Box แล้วกันนะครับ นี่ฮะพอเราวางปั๊บนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ 3 ตัวเห็นไหมฮะ1 2 3 แต่เจ้าตัว Text Box เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ เราจับวางตรงกลางเลย จับ Text Box มาวาง 6 ตัว แล้วกำหนดความกว้างของเจ้า Table ตัวเนี้ยฮะให้มีความกว้าง 90% นะครับ ให้เห็นขอบเพื่อที่จะดูสวยงามอยู่ปุ๊บเห็นไหมนะครับ แล้วก็มันมีซ้ายขวา เราก็เอาเจ้าตัว Label มาวางตรงหน้าหลังนะครับ Label แรกใส่เลยทีนี้ตั้งแต่ต้นเลย ตัว label แรก โปรแกรมคำนวณการใช้ไฟฟ้าในบ้านตามนี้เลย โปรแกรมการคำนวณการใช้ไฟฟ้าในบ้าน เสร็จเรียบร้อยนะครับ label แรก label ที่ 2 วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ นี่คือตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เป็นโลโก้อาชีวะ พอคลิกที่เจ้าตัว Image นะฮะ เลื่อนไปที่เนี่ยฮะตัว Picture นะครับ แล้วก็อัปโหลดเข้าไปนะครับ ผมทำโลโก้ไว้แล้วนะฮะ โลโก้เนี่ยจะต้องเป็นนามสกุล PNG JPG แล้วมันจะมีขอบนะฮะแล้วไปกำหนดขนาดนะครับ ขนาดสัก 20% นะครับ ความสูงก็ 20% เสร็จเรียบร้อยแล้วหัวมันฝั่งซ้ายมือเขียนว่าจำนวนหลอดไฟ จำนวนหลอดไฟเห็นไหม ฝั่งขวามือลักษณะนามไปหลอดตัวต่อมากำลังวัตต์ การใช้ชั่วโมงต่อวันหน่วยเป็นชั่วโมงตัวต่อมาอุปกรณ์อื่น เป็นเครื่องกำลังวัตต์อันนี้ก็วัตต์ การใช้ชั่วโมงต่อวัน นะชั่วโมง Text box เนี่ยมันอาจจะกว้างเกินกำหนดความกว้างสัก 20 นะฮะถ้าสมมุติว่ามันอยู่เป็นชุดอย่างเงี้ยเราต้องกำหนดให้ครบก่อนนะฮะมันถึงจะเห็น ทำไมเราต้องกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะทำให้โปรแกรมของเราไม่ว่าจะไปใช้กับจอโทรศัพท์ขนาดเท่าไหร่เนี่ยมันจะขยายเป็นเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ขยายเป็นพิกเซลถ้าขยายเป็นพิกเซลนี่โอกาสจะแตกเนี่ยค่อนข้างสูง เสร็จแล้วผลการคำนวณคือชุดนี้เราก็เอา label มาวางก่อนนะครับ label มาวาง แล้วก็ ตัว button นะครับเพื่อที่จะเลือกว่าเฮ้ยตอนนี้คำนวณนะตรงนี้เคลียร์หน้าจอนะมีอยู่2ปุ่ม แล้วก็เอา จับ horizontal มาวาง1 button มาวางปั๊บ1ตัวแล้วก็อีก1ตัวนะครับ button ใช้2ตัว ได้2ปุ่มละปุ่มแรกที่เราจะทำก็คือ เริ่มคำนวณ ตัวต่อมาก็คือเคลียร์หน้าจอ AC แล้วกันง่ายๆปุ่มนี้มีขนาดความกว้างสัก 30% นะครับ ปุ่มนี้มีขนาดความกว้างสัก 20% โอเคได้2ปุ่มตัวต่อมานะครับก็จะเป็นผลของการคำนวณนะครับตัวนี้มี3คอลัมน์แล้วมีกี่ row 1 2 3 4 5 ลาก table มานะครับ แล้วกำหนดคอลัมน์3แล้วก็ row 5ทีนี้พอเราวาง layout อยู่ประมาณนี้แล้วลองดูก่อนนะฮะว่า ตัว layout ที่เราวางเนี่ยกับจอโทรศัพท์มือถือของเรามันเป็นยังไงนะฮะมันเหมาะสมหรือไม่เพราะตอนนี้เราสามารถเลื่อน scrollable ได้แล้วนะครับ ก็ เปิด แอป Inventor ขึ้นมานะครับ โดยใช้ Component นะครับแล้วก็ สแกน นะฮะ Component คลิกสแกน QR code รอสักนิดสำหรับการเชื่อมต่อ คือกระบวนการเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราเห็นแล้วหน้า จอของเรากับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับมันต้อง คล้ายๆกันนะครับมันต้องคล้ายๆกันเห็นไหมมันมีตัว อักษรที่เราคีย์ไปเมื่อตะกี้เนี่ยมันต้องลิงก์มาที่หน้าจอโทรศัพท์ของเราเสร็จเรียบร้อยตัวต่อมานะฮะ label ตัวกลางเอาตัวกลางก่อนนะครับตัวที่1ตัวที่2ตัวที่5นะครับ ในโทรศัพท์ของเรามันก็จะเปลี่ยนตามนะครับในโทรศัพท์ของเรามันก็จะเปลี่ยนตามที่เราวางเอาไว้นะครับแล้วก็มาใส่ข้าง ตัวแรกปริมาณการใช้ไฟฟ้า นะครับ ตรงกลางเนี่ยให้ใส่0ไปก่อน ข้างหลัง ใส่วัตต์เข้าไปตัวที่2การใช้แผงโซล่าเซลล์ใช้แผงโซล่าเซลล์ วัตต์ ใช้แบตเตอรี่ แอมป์ ตัวต่อมาอินเวอร์เตอร์บอกเป็นวัตต์นะฮะ ตัวสุดท้าย solar charger แอมป์ นะฮะหลังจากนั้น มันก็จะเป็นโปรแกรมอีกชุดหนึ่งนะครับ มีโปรแกรมอีกชุดหนึ่งเพื่อที่คำนวณเป็นตัวเงินแล้วทีนี้นะครับคำนวณเป็นตัวเงินว่าไอ้เจ้าตัวเงินถ้าสมมุติว่าอัตราไฟฟ้าที่ เราใช้อยู่ในปัจจุบัน3บาท5บาท8บาท20บาทอะไรก็แล้วแต่ใส่ตัวเงินก็ไปปั๊บเริ่มคำนวณก็เอาค่ากำลังที่เราใช้ได้เนี่ยมาแปลงเป็นตัวเงินพอแปลงเป็นตัวเงินเราจะรู้ทันทีว่ามันคุ้มค่าหรือไม่กับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ของเรา นะครับตัวนี้ก็ กี่คอลัมน์ฮะ นะครับ1 2 3 3 คอลัมน์นะครับแล้วกี่ row 1 2 3 4 3 คูณ 4นะครับ Layout เอา Table มานะครับจับมาใส่ตรงล่างสุดเลย ฝับเข้าไปนะครับพอใส่ปั๊บนะฮะระหว่าง Table ชุดแรกกับ Table ชุดที่2เนี่ยมันมีคำอยู่คำหนึ่งนะฮะก็คือค่าใช้จ่ายโดยประมาณ เอา label มาแทรกก็ได้นะครับเอา label มาใส่สัก2ตัวเดี๋ยวค่อยแก้เอานะครับ แล้วชุดนี้มีอะไรบ้างมันก็จะมี Text Box อยู่1ตัวเอา Text Box มาใส่ นะครับชึกเข้าไป นะครับ แล้วก็เอา label มาใส่ข้าง2ข้าง นะครับจับ button มาใส่ จับ button มาใส่ นะครับ แล้วใส่ label เลยนะครับทั้ง 6 ช่องเสร็จแล้วตัว ฝั่งซ้ายมือนี่ฮะนะครับอัตราค่าไฟฟ้า มีหน่วยเป็นบาท ไอ้นี้คำนวณ กำหนดขนาดของเจ้าตัวสเกลนี้ก่อนนะฮะ90 ตัวนี้ก็ 90 ได้เหมือนกัน นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับรายจ่ายต่อวันนะครับรายจ่ายต่อวัน บาท รายจ่ายต่อเดือนนะครับเราจะเห็นว่าตัวเลขของเราเนี่ยฮะหลบๆอยู่แล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับก็เปลี่ยนเป็นอยู่ทางด้านขวามือซะแล้วก็ขนาดตัวนี้นะฮะมันจะมีการยืดตามเทคตัวนี้เราปรับชุดนี้สักประมาณ 35นะ35แล้วก็ตรงนี้ก็ ค่าใช้จ่ายโดยประมาณ ค่าใช้จ่ายโดยประมาณ นะครับ บรรทัดนี้คืออะไรบรรทัดนี้คือผลจากการคำนวณผลจากการคำนวณ ตรงกลางนะครับ ความกว้างเอาสักประมาณ 30แล้วกัน ตัวอักษรชิดไปทางขวามือสุดนะครับ ทุกตัว นี่คือโครงโปรแกรมทั้งหมดนะครับพอเราได้โครงโปรแกรมเสร็จแล้วนะฮะโครงหน้ากากมันนะครับทีนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมก่อนที่จะเขียนโปรแกรมให้กำหนดค่าก่อนนะฮะ text box ให้ใส่ศูนย์เข้าไปทั้งหมดนะครับเพื่อเข้ากระบวนการคำนวณ คลิกไปที่บล็อกตัวแรกนะครับ ใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์ทุกตัวนะฮะ แล้วก็ให้ชิด ขวาด้วยใส่ศูนย์แล้วก็ให้ชิดขวา โอเคชิดขวาเหลือตัวล่างสุดนะฮะอัตราค่าไฟฟ้าใส่ศูนย์นะฮะ แล้วก็ชิดขวา โอเค ทีนี้เวลาคำนวณมาใส่ในตรงคำตอบในแต่ละช่อง ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นใช้แผงโซลาร์เซลล์ยังไงใช้แบตเตอรี่ยังไง ตอนนี้มันมีค่า 00 หมด ลองคำนวณมาสัก 1 ตัวก่อน ปริมาณการใช้ไฟฟ้า ปริมาณการใช้ไฟฟ้าคำนวณยังไง ก็คือเอาเจ้าตัวหลอดไฟคูณด้วยกำลังวัตต์คูณด้วยชั่วโมง และมาบวกด้วยอุปกรณ์อื่นๆของกี่เครื่องคูณด้วยกำลังวัตต์แล้วก็คูณด้วยชั่วโมง นี่คือข้อที่ 1 คือปริมาณการใช้ไฟฟ้า ข้อที่ 1 อยู่ในช่องไหน เอาทีละตัวนะฮะ อยู่ในช่อง label 6นะฮะ ดังนั้น ลองดูนะฮะว่าเราจะมีวิธีการยังไงบ้าง คลิกไปที่บล็อกเพื่อทำการคำนวณนะครับ จับ label 6 มา คลิกที่ label 6 นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยฮะ label 6 คืออะไรนะครับ ก็คือข้อมูลนะครับ ที่เราอยากแสดงอะไรก็ได้ตามค่า พารามิเตอร์นั้นๆนะครับ ตามค่าพารามิเตอร์นั้นๆ นี่คือข้อมูลในของ label 6 นะครับ แต่ข้อมูลจาก label 6 มาจากไหนนะฮะ ข้อมูลจาก label 6 มาจาก Text Box นะครับ Text Box ที่ 1 Text Box ที่ 2 และก็ Text Box ที่ 3 จับมาคูณด้วยกัน 3 ตัวนะครับ ดังนั้นกระบวนการในการทำก็ต้องเอา Math นะครับ Math มาใช้นะครับ จับมาคูณกัน 3 ตัว นะครับ มีอะไรบ้าง Text box 1 text จับมาปั๊บ 1 ตัว ที่เหลือก็ duplicate ก็ได้ ฝากเข้าไป 3 ตัว นะครับ แล้วก็เครื่องมือตัวนี้ฮะก็คลี่ออกมานะครับ แล้วก็ตั้งค่าเพื่อที่จะเพิ่มเจ้าตัวคูณเข้าไปนะครับ ตอนนี้กลายเป็นคูณ 3 ตัวแล้วนะครับ คูณ 3 ตัวจับมาใส่เลยปึ๊บ 1 2 3 ตอนนี้มันมีตัวคูณ 3 ตัวเป็นที่เรียบร้อย แต่มันจะกลายเป็น text box 1 ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น เมื่อกี้เราอะไร text box 1 text box 2 และ text box 3 จับมาคูณกัน ก็เปลี่ยนชื่อจาก text box 1 เป็น text box 2 นี้ text box 1 เป็น text box 3เราได้แล้ว 1 ตัว จับมาคูณกันเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ตัวต่อมาคือค่า ของอุปกรณ์ อื่นๆนะครับ ก็คือ text box 4 text box 5 text box 6 นะครับ เราก็ duplicate ตัวนี้ขึ้นมาชึกขึ้นมานะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น text box 4 text box 5 แล้วก็ text box 6 นะฮะ3ตัวเราได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเอา3ตัวเนี่ยจับมาบวกกันเอาแมทมาอีกนะฮะ จับมาบวกกัน นะฮะ นี่ เสร็จแล้วนะฮะในชุดนี้นะครับเสร็จแล้วในชุดนี้เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อนะครับตอนนี้ค่ามันบวกกันเรียบร้อยหมดแล้วจากการจับบล็อกมาวางนะฮะเราแสดงผลที่ไหนนะครับเราแสดงผลที่ label 16นะครับ label 16ไปแสดงผลยังไงไปแสดงผลโดยการกดเริ่มคำนวณนะครับนี่ฮะกดชึกเริ่มคำนวณมันจะเอาค่าที่เราเก็บมาเมื่อกี้ไปใส่ในปริมาณการใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็คือ button 2นะครับ button 2ดู button 2นะครับ button 2อยู่นี่ button 2ทำเมื่อไหร่ทำเมื่อมีการคลิกนะครับ เมื่อมีการคลิก ชึกเข้าไป แล้วก็เอาอะไรไปแสดง นะเอาอะไรไปแสดงเมื่อกี้ label 16เอาคำสั่งอะไรไปนะฮะเอาคำสั่ง label text นะครับเอา label text ไปวางชึกเข้าไป ชึกเข้าไป แล้วต่อด้วยเมื่อตะกี้ที่เราวางโครงไว้เรียบร้อยหมดแล้ววางพัวเข้าไปจบแล้วฮะนะครับณตอนนี้ลองใส่ตัวเลขเข้าไปดูบนโปรแกรมของเรา เครื่องใช้ไฟฟ้า 1 เครื่อง กำลัง 100 วัตต์ ใช้ 1 ชั่วโมงนะฮะ เริ่มคำนวณ ออกมาแล้วฮะนะครับ 1 ชั่วโมงหลอดไฟ 20 วัตต์นะครับก็จะได้ 20 นะครับเสร็จแล้วตัวหลอดไฟไอ้ตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า 1 เครื่องก็คือ 100 วัตต์นะครับรวมเสร็จแล้วได้ 120 วัตต์นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่า หลอดไฟเนี่ยเราใช้วันละ 7 ชั่วโมง นะครับและมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นตู้แช่แล้วกันนะครับตู้แช่ประมาณ 400 นะครับ 400 วัตต์ 1 เครื่องนะครับเสียบทั้งวันทั้งคืนให้มันกินไฟ อยู่ประมาณ 50% ก็คือ 12 ชั่วโมงต่อวัน นะครับ 12 ชั่วโมงต่อวันหลอดไฟ 1 หลอดนะครับหลอดไฟสัก 3 หลอดแล้วกัน 1 หลอด น่าจะยาก 1 บ้าน 1 หลังนะครับคำนวณชึกขึ้นมา 5,200 วัตต์นะครับ 5,220 วัตต์นี่ไงฮะนะครับโปรแกรมบรรทัดแรกออกมาแล้วปริมาณการใช้ไฟฟ้านะครับตัวที่ 2 เราจะใช้โซลาร์เซลล์ยังไงนะครับกระบวนการในการใช้โซลาร์เซลล์เราคำนวณยังไงนะฮะวิธีการในการคำนวณการใช้โซลาร์เซลล์มีอยู่ 2 ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือตัวกำลังวัตต์กับตัวจำนวนหลอดนะครับที่อยู่ข้างบนนะฮะนั่นคือเอามาคำนวณแต่ชั่วโมงไม่ได้คิด นะครับ ตัวที่ 2 ก็คืออุปกรณ์อื่นๆก็คือจำนวนเครื่องกับจำนวนวัตต์อันนี้คือส่วนที่เราเอามาคำนวณนะครับ ลองดูนะครับว่าเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์เท่าไหร่นะครับ ตัวต่อมาคือ label อะไร นะฮะ label ตัวต่อมา label 17 จะมาวางเลยจะมาวางตั้งไว้ก่อน label 17 นะครับ label 17 ประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยการคูณและก็จับ2ตัวการคูณนั้นมาบวกกันนะครับดังนั้นนะฮะมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเมื่อตะกี้นะครับ ก็จับบล็อกชุดเมื่อตะกี้เนี่ยลงมาเลย ปุ๊บเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวเมื่อตะกี้มันคูณกัน3นะครับ แต่ครั้งนี้มันคูณแค่2นะครับเพราะฉะนั้นต้องลดตัวหลัง ออก นะครับหยิบตัวหลังออกนะครับแล้วก็มา config ค่าใหม่นะครับหยิบเต้าตัว number เนี่ยออกชึกเข้าไป นะครับ ตัวหน้าก็เหมือนกันนะครับ หยิบออก1ตัว นะครับ เสร็จแล้วลองกดเริ่มคำนวณใหม่เราก็จะได้กำลังวัตต์ที่เราใช้เราจะเห็นว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าของเราในแต่ละวันนั้น 5,220 วัตต์แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้จริงๆเนี่ยมีแค่ 460 วัตต์เองนะฮะเราใช้แผงโซลาร์เซลล์2ตัวเราก็ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ที่มีเครื่อง ตู้แช่ 1 เครื่องแล้วก็หลอดไฟขนาด 20 วัตต์นะฮะ3 หลอดนะครับหลอดไฟใช้ 7 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตู้แช่ใช้ทั้งวันเสียบทั้งวันนะฮะนี่คือกระบวนการในการสร้างแอปพลิเคชันนะครับซึ่งกระบวนการต่อไปก็คือการ ทำเหมือนเดิมนะครับกับเมื่อตะกี้เหมือนกับการสร้างโซล่าเซลล์นะครับเหมือนกับการรู้ปริมาณไฟฟ้าแต่ต่อไปนี่ก็คือการใช้แบตเตอรี่ว่ามีกี่แอมป์นะฮะแล้วอินเวอร์เตอร์มีกี่วัตต์ในกระบวนการมันจะมีสูตรซึ่งสูตรตัวนี้ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วเราได้อธิบายว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คูณ 1.5 คูณ 2 คูณ 2.5 อะไรตัวเลขพวกนั้นนะฮะเอามาใส่ใน พวกนี้ฮะนะครับหลังจากนั้นก็เข้ากระบวนการสุดท้ายก็คือกระบวนการคิดค่าไฟ นะครับคิดค่าไฟก็คือเอากำลังวัตต์ทั้งหมดนะฮะเอากำลังวัตต์มาทั้งหมดมาหารด้วย 1,000 นะครับแล้วก็มาคูณด้วย ค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้าเก็บนะครับก็จะออกมาเป็นค่าใช้จ่ายรายวันแล้วก็คูณด้วย 30 ก็จะออกมาเป็นรายเดือนส่วนแอปนี้นะฮะเข้าไปโหลดแล้วก็ใช้งานได้ที่นะฮะ ครูสุเมธ .com นะครับอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะฮะ ไฟล์ดาวน์โหลดแล้วก็คลิกไปที่ โปรแกรม การใช้พลังงานสะอาดแล้วก็มันจะอยู่ใน mobile app ตัวนี้ฮะนะครับอยู่ใน mobile app คลิก mobile app เข้าไปแล้วก็สามารถโหลดได้ทันทีเลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพมีอัพแค่ตัวเดียวก็คือตัว Watch Power นะครับซึ่ง Watch Power เราก็จะเป็นแอปตัวหนึ่งนะครับโปรแกรมตัวหนึ่งที่เราจะใช้ใน ตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นไปให้นะฮะเราก็จะ 1 สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ2ก็คือสามารถเอาไปแก้ไขตามที่ผมบอกเมื่อกี้แก้ไขเป็นของตัวเองก็ได้เปลี่ยนโลโก้ทำอะไรได้ทั้งหมดตามรูปแบบที่เราบอกกันไว้ในตอนต้นๆนะครับสำหรับตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ